ข่าวดีวงไฮโซ หนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดัง คุกเข่าขอสาวเจียรวนนท์แต่งงาน รักสุขงอม ชานันท์ ทายาทโสภณพนิชสวมแหวนขอกมลนันท์เจียรวนนท์แต่งงาน เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับแนวหน้าของประเทศ เมื่อทายาทของสองตระกูลดัง ซึ่งขึ้นแท่นมหาเศรษฐีของไทย อย่างเจียรวนนท์และโสภณพนิชกำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน เมื่อชานันท์โสภณพนิชบุตรชายของชาติสิริโสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพและกมลนันท์เจียรวนนท์บุตรสาวของสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด CP คู่รักคู่หวานที่ฝ่ายชายได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่รีสอร์ทหรูบนชายหาดเกาะมัลดีฟส์ท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัว